กับเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ สิบ สมาร์ทโฟนขายดีที่สุดในโลก ประจำปี สองพันยี่สิบ นะครับ ในช่วงครึ่งปีแรกนะครับผม อันนี้คือในช่วงครึ่งปีแรกนะครับของปี สองพันยี่สิบ นะครับผมแต่ มกราถึงมิถุนายนนะครับ แม้ว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า จะทำให้ตลาดสมาร์ทโฟนทั่วโลกต้องชะงักไปช่วงหนึ่ง ซึ่งก็ส่งผลให้ยอดขายสมาร์ทโฟนทั่วโลกลดลงไปอย่างมาก แต่เมื่อหลายๆอย่างเริ่มคลี่คลาย กลุ่มตลาดสมาร์ทโฟนเริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนั่นเอง นะครับ แล้วก็จากการอัปเดตใน สิบ สมาร์ทโฟนขายดีทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบ นี้ในช่วงครึ่งปีแรก ด้วยการเก็บข้อมูลของ Omdia นะครับ ช่วง หก เดือนก็สามารถสรุปได้ดังนี้นะครับผม อันดับหนึ่งก็เป็นสมาร์ทโฟนของ Apple ก็คือ iPhone สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ iPhone สิบเอ็ด เป็น iPhone นะครับเป็นสมาร์ทโฟนที่มียอดขายสูงสุดในโลกในครึ่งปี สองพันยี่สิบ ทิ้งห่างอันดับสองไปอย่างครึ่งต่อครึ่ง โดยสามารถขายไปได้ทั้งหมด สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านเครื่องนะครับ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นต่อยอดจาก iPhone เอ็กซ์ อาร์ จะเต็มด้วยสเปคต่างๆในราคาประหยัด นะครับ จึงทำให้ได้รับความสนใจจากผู้ใช้หลายๆคนด้วยหน้าจอ Liquid Retina ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว มีรอยบาก กล้องหลังคู่เป็นกล้อง Wide และ Ultra Wide นะคือเลนส์มุมกว้างนั่นเองนะครับผม กล้องมุมกว้างนะครับกับ Ultra Wide นี่คือกว้างแบบคูณสองนะครับ คือกว้างมากขึ้นนั่นเองนะครับ มีความละเอียดถึง สิบสอง ล้านพิกเซลเท่ากับนะครับ และก็มีชิป เอ สิบสาม Bionic ที่มีความเสถียรนะครับ ขายด้วยกัน สาม ความจุก็คือ หกสิบสี่ จี บี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จี บี และ สองร้อยห้าสิบหก จี บี โดยในราคาเปิดตัวเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท และตอนนี้ได้มีการปรับลดลง ลดลงมาแล้วนะครับผมเนื่องจาก iPhone สิบสอง เปิดตัวนะครับผม อันดับสองนะก็เป็นคู่ชิงกันเลยนะคู่นี้ที่ตีกันมาตลอดก็คือ Samsung นะคือ Samsung Galaxy เอ ห้าหนึ่ง นะครับ Samsung Galaxy เอ ห้าหนึ่ง มียอดจำหน่ายทั่วโลกอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านเครื่อง ทำให้เป็นสมาร์ทโฟน Android ที่มียอดขายสูงสุดในช่วง หก เดือนแรกในช่วง ปี สองพันยี่สิบ นะครับรองจาก iPhone สิบเอ็ด นะครับ มีมิตินะครับผมมีเฉดสี ดีไซน์ต่างๆที่แตกต่างไปจากรุ่นก่อนๆ ด้วยหน้าจอ Super AMOLED แบบ Infinity O ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ใช้หน่วยประมวลผล Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง มาพร้อมกับสี่กล้องหลังความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล สิบสอง ล้านพิกเซล ห้า ล้านพิกเซล และ ห้า ล้านพิกเซล นะครับ กล้องหน้าอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ สี่พัน เอ็ม เอ เอช รองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ โดยราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ถัดมาเป็นอันดับสามจากพี่ของเรานั่นเองนะครับผมจากพี่จีนแดงเรานะครับ อันดับหนึ่งของอเมริกา อันดับสองของเกาหลี อันดับสามมาถึงพี่จีนแดงเราก็คือ Redmi Note แปด นะครับจากแบรนด์ Xiaomi ซึ่งกลายเป็นม้ามืดที่ทำยอดขายสูงสุดในโลกเป็นอันดับสาม โดยมียอดขายถึง สิบเอ็ด ล้านเครื่องตามรายงานนะครับผม ด้วยหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดสามเก้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus พร้อมฟีเจอร์โหมดถนอมสายตา ผ่านการรับรองจาก ที ยู วี Rheinland นะครับ ใช้ชิปเซ็ตของ Snapdragon แปดหกห้า พร้อมกับแรม สี่ จี บี บวก รอม สามสิบหก จี บี หกสิบสี่ จี บี และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จี บี นะครับ กล้องหลัง สี่ เลนส์ความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ ขณะที่กล้องหน้ามีความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล แบตเตอรี่อัดมาที่ สี่สิบสี่พัน มิลลิแอมป์นะครับผม เอ็ม เอ เอช พร้อมฟีเจอร์การชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ อะแดปเตอร์ที่แถมมาให้ในกล่อง ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม อันดับสี่ก็ตกเป็นของ Xiaomi ตามเคยก็คือ Redmi Note แปด รุ่น Pro นะครับ ซึ่งตามมาติดกับอันดับสี่ที่ก็ตกเป็นของแบรนด์ตัวนี้นะคือ Xiaomi Redmi Note แปด Pro นะครับ ขายได้ขายไปได้กว่า สิบจุดสอง ล้านเครื่องนะครับ ด้วยหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี กว้าง หกจุดห้าสาม นิ้ว Full เอช ดี Plus นะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งให้หน้าจอด้วยกระจก Gorilla Glass มีขุมพลังจาก MediaTek Helio จี เก้าสิบ ที นะครับ ซึ่งรองรับการเล่นเกมต่างๆได้อย่างลื่นไหลนะครับ กล้องหลังความละเอียดสูงสุด หกสิบสี่ เอ็ม พี นะครับคือ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล การทำงานร่วมกับ เอ ไอ สำหรับการถ่ายรูปตอนกลางคืน และโหมด เอ ไอ Ultra Wide Angle เพิ่มความจุแบตเตอรี่ไปให้ที่ สี่พันห้าร้อย เอ็ม เอ เอช มาในราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ถัดมาอันดับห้า iPhone เอส อี รุ่นที่สองนะครับ หรือรุ่นปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับ ที่เราคุ้นหูการเปิดตัวเมื่อช่วงเมษายนนั่นเองนะครับผม นี่เราเป็น iPhone รุ่นประหยัดอีกรุ่นที่ติดอันดับขายดีด้วยยอดขาย แปดจุดเจ็ด ล้านเครื่อง เปิดตัวในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ โดยสเปคโดยรวมมีส่วนคล้าย iPhone แปด ที่มาพร้อมกับจอภาพแบบ Retina เอช ดี ขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้ว ชิป เอ สิบสาม Bionic ความจุอยู่ที่ หกสิบสี่ จี บี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จี บี และ สองร้อยห้าสิบหก จี บี กล้องหลังตัวเดียวความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า เจ็ด ล้านพิกเซล ปุ่มโฮมรองรับ Touch ไอ ดี มีเรื่องสามสีก็คือ สีดำ สีขาว และ Product Red นะครับ โดยในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผม ถัดมาอันดับ หก นะครับ ก็คือ iPhone เอ็กซ์ อาร์ การตลาด iPhone รุ่นเล็กของ Apple ที่ค่อนข้างได้ผลเลยทีเดียว โดย iPhone เอ็กซ์ อาร์ สามารถทำยอดขายไปได้ที่ แปดจุดศูนย์ ล้านเครื่อง มีหน้าจอ Liquid Retina เอช ดี ความกว้างอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว จอกว้างไร้ปุ่มโฮม ด้วยชิป เอ สิบสอง Bionic นะครับผม สถาปัตยกรรม เจ็ด นาโนเมตร กล้องหลังความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล ถ่ายภาพ portrait สวยๆได้อย่างไม่ธรรมดา โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ซึ่งเป็นน้องเล็กของเรานั่นเองนะครับผม ซึ่งเปิดตัวพร้อมกันสามรุ่นสมัยนั้นคือ iPhone เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ อาร์ และ เอ็กซ์ เอส Max นะครับผม เลขรวมๆว่า สาม เอ็กซ์ นะครับ ถัดมาที่อันดับ เจ็ด นะครับผมก็คือ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับ iPhone รุ่นที่ สี่ ในรายชื่อสมาร์ทโฟนที่ขายดีมากที่สุดอันดับ สิบ ของโลก ซึ่ง iPhone สิบเอ็ด Pro Max เป็นรุ่นท็อปสุดของปี สองพันสิบเก้า ซึ่งขายไปได้กว่า เจ็ดจุดเจ็ด ล้านเครื่อง มีหน้าจอ โอ แอล อี ดี หกจุดห้า นิ้ว เป็นครั้งแรกของ Apple ที่มีการใช้กล้องหลังถึง สาม เลนส์ ที่มาพร้อมกับเลนส์ Wide นะครับผม Wide Ultra Wide Angle มุมกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และชิป เอ สิบสาม Bionic นะครับผม ซึ่งช่วยให้ประสิทธิภาพการใช้งานของตัวเครื่องก้าวถึงขั้นสุดในตอนนั้น โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งตอนนั้นประกอบด้วย สาม รุ่นก็คือ iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบเอ็ด Pro และ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับ ถัดมาอันดับ แปด นะก็คือ Redmi แปด เอ กลับมาอีกครั้งกับแบรนด์ Xiaomi นะครับผมกับ Redmi แปด Series เรียกได้ว่าหอบกันกลับเกือบทั้งรายการผลิตกันเลยทีเดียว เหมือนทั้งทั้งรุ่นเลยนะครับ ซึ่งยอดขายอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม ล้านเครื่องนะครับผมใน Redmi ตัวนี้นะครับ Redmi แปด เอ เป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดหน้าจอ เอช ดี Plus แบบ Dot Drop นะครับผม สำหรับหน้าจอ Dot Drop คืออะไร หน้าจอ Dot Drop นี่คือมีรอยบากตรงกลางเครื่องนะครับ เหมือน iPhone X นะครับ ง่ายๆ iPhone X เป็นรอยเหมือนรอยบากนะครับ แต่ Dot Drop นี่คือเป็นรอยจุดตรงกลางนะครับผม เหมือนเป็นกล้องครับ กล้องกลางตัวเครื่องนะครับ กล้องหน้านี่นะครับ Dot Drop ขนาด หกจุดสอง นิ้วนะครับ ความจุแบตเตอรี่มากถึง ห้าพัน เอ็ม เอ เอช รองรับการชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ด้วยสาย Type C ซึ่งของ Android อยู่แล้วนะครับ ขับเคลื่อนด้วย Qualcomm Snapdragon สี่สามเก้า Octa Core นะครับ รองรับพื้นที่เก็บข้อมูล Micro เอส ดี สูงสุดถึง ห้าร้อยสิบสอง จี บี มีให้เลือกถึง สาม สีได้แก่ Midnight Black Sunset Red และ Ocean Blue ในราคาอยู่ที่ ส สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ถัดมาที่อันดับ เก้า นะครับคือ Redmi แปด นะครับ สมาร์ทโฟน Xiaomi เครื่องที่ติดในรายการก็คือ Xiaomi Redmi แปด จำหน่ายไปได้ถึง หกจุดแปด ล้านเครื่องในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบ มาพร้อมหน้าจอ ไอ พี เอส ขนาด หกจุดสอง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus ขับเคลื่อนด้วยชิป Snapdragon สี่สามเก้า ใช้แรม สาม จี บี สี่ จี บี และ ROM สามสิบหก G สามสิบสอง จี บี หกสิบสี่ จี บี รองรับ Micro เอส ดี card สูงสุดถึง ห้าสิบสอง จี บี จึงมั่นใจในเรื่องพื้นที่และความจำได้เลยว่าเพียงพอแน่นอน พอร์ตการเชื่อมต่อเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ ก็คือแบบปกติของ Android นะครับผม Type C นะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน เอ็ม เอ เอช รองรับการชาร์จเร็วถึง สิบแปด วัตต์ โดย Redmi โมเดลนะครับผม Redmi แปด ตัวนี้โมเดล แรม แปด จี บี แรมอยู่ที่ สาม จี บี บวก ROM สามสิบสอง จี บี จำหน่ายราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และอีกโมเดลก็คือ แรม สี่ จี บี ROM หกสิบสี่ จี บี ราคาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ถัดมาอันดับที่ สิบ นะครับก็คือ iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ สำหรับที่ สิบ สมาร์ทโฟนขายดีที่สุดในโลกก็ยังเป็นของสมาร์ทโฟนฝั่ง Apple นี่ก็คือ iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับผมขายไปได้ถึง หกจุดเจ็ด ล้านเครื่อง มาพร้อมจอแสดงผลแบบ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ Panel โอ แอล อี ดี นะครับผม ความละเอียดอยู่ที่ เอฟ เอช ดี ก็คือ Full เอช ดี Plus กว้าง ห้าจุดแปด นิ้ว ชิปเซตอยู่ที่ เอ สิบสาม Bionic ใช้ Neural Engine รุ่นที่ สาม มีกล้องหลัง สาม เลนส์ประกอบด้วยเลนส์ Wide สิบสอง ล้านพิกเซล Ultra Wide Angle หรือเลนส์มุมกว้างนะ สิบสอง ล้านพิกเซล Telephoto ก็คือการถ่ายภาพบุคคลหรือ Portrait นะครับ สิบสอง ล้านพิกเซล แบตเตอรี่รองรับการชาร์จเร็วถึง สิบแปด วัตต์ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม จะเห็นว่าหลาย ๆ อันดับจะเป็นสมาร์ทโฟนฝั่ง Apple และที่ติดอันดับบน ๆ เป็น iPhone รุ่นเล็ก ๆ ที่เน้นสเปคคุ้มและราคาประหยัด จึงถือได้ว่าการทำตลาดสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของ iPhone ถือประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ ในขณะที่ฝั่ง Android ของเราเองนะครับผมก็มีเพียง สอง แบรนด์ที่เข้ามาสูสีก็คือแบรนด์ Samsung และ Xiaomi นะครับที่เข้ามาติดใน สิบ สมาร์ทโฟนขายดีที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบ นะครับผมมันคือช่วงครึ่งปีแรกนะครับผมอันนี้นะครับ และสังเกตได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ในช่วงข่าวเกี่ยวกับไอทีห้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ